สามสามหก
อย่า อย่าจับสูงหลายว่าซั่นเพิ่นว่ายายเดี๋ยวบ่เห็นเลขว่าซั่นว่าโทรมาบอกแต่เช้าๆ
ครับ
ใครโทรมาบอก
FC
FC เพิ่นว่าเพิ่นเดี๋ยวบ่เห็น
จับนิ่งๆบัดนี้แม่ให้ FC
อ๋อเพิ่นเหลียวบ่
ว่า
จดเอา
เห็นบ่
ไอ้ว่างสีอั่นนั่นจักหน่อยแหน่เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นว่า
อืม
ว่างไว้ก็ได้ค่ะ เอาโทรศัพท์ก็ฮ้อนเนาะค่ะพี่น้อง
ก็คือเพิ่งมาสดสดร้อนๆคือเมื่อคืนเลยเหรอครับแม่
แม่น
ก็คือว่าไม่มีเสียงโทรศัพท์มารบกวนแม่เนาะเมื่อคืนเนาะโอ้
บ่มี
FC ต้องขอบคุณ FC นะครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็ไปเบิ่งหมอลำกับพ่อก็ไปกวนพ่ออยู่หมอลำเลาก็ไปนั่งลี้อยู่ทุกแจ
โอ้เดี๋ยวนี้ดังแห้งว่ะแม่
ไปเลี้ยงไปนั่งลี้อยู่ทุกแจไปลี้อยู่ข้างโบสถ์อยู่หลังโบสถ์อยู่ไสแหน่ผู้บ่คืนเป็นอันแล่นหลบอัน
FC ป่ะ
เว้าโทรศัพท์
เออ
เลาไปหลบอยู่ทั่วทีปทั่วแดน
โอ้โทรศัพท์ดังสิแล้วเห็นไหม
ครับ
เอ้อได้ยินแต่เสียงดนตรีเลาก็แล่นหลบหม้องหั้นแล่นหลบหม้องนี้อยู่หั้นแห
ดังอยู่
อืม
ล้ว
ถึงว่าคุณแม่รีบไปซื้อเสื้อเพื่อจะมาแก้บนก่อนเนาะ
แม่จะมาแก้ไอ้เลาก่อน
ครับ
แก้บนวันที่ใดแม่
เออวันที่เท่าไหร่ครับแม่
แม่น
ค่ะ
แม่สิไปถวายสังฆทานแม่นมาจ้าวันที่ใดจ้า
แม่น วันที่แปด
วันที่แปด
ที่แปด
ส่วนวันที่ห้านี่จะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
แม่นวันที่ห้าที่เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเพราะว่าวัน้เกิดพ่อพ่อสำเนียง
โอ ครับผม
อ่าวันเกิดพ่อโส วันที่แปดวันเกิดโอ้ไม่ใช่วันที่ห้าวันเกิดพ่อโส
ครับ
ค่ะ
ค่ะจะเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว มาเด้อ
เออบอก FC
เปิด FC นำ
FC ทุกท่านมา
นะแม่
บ่แม่
กินก๋วยเตี๋ยวเด้อแซ่บ
ค่ะ
วันที่เท่าไหร่จ้า
อยู่ไสเลยแม่
ๆก๋วยเตี๋ยวเนี้ยอย่างดีเด้อค่ะ
โอ้เลี้ยงอยู่ไสจ้ะแม่
อย่า
เลี้ยงอยู่ไสจ้ะ
อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะ
โอ
โอ้มาได้อพี่
้
อยู่หน้าบ้านนี่ล่ะมาเด้อมาทุกคนทุกคนเด้อเมื่อกี้มาทายนี่ก็มา
น้อง
วันเกิดพ่อโส
ทุกคน
มาครับ
มากินผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยแล้วกินแล้วก็เมีย
หลายถ้วยได้แม่
บ่เมียบ่ได้บ่แม่สินอนเฝ้า
แม่ถ้วยเดียวผมไม่อิ่มได้แม่
ไม่แม่ กินแล้วก็ให้เมียติ
กินแล้วก็เมียตัวเนาะเออกินแล้วก็เมียบ่ให้ห่อเด้กินแล้วก็เมียบ่ให้ห่อ
อาอายุพ่อโสเท่าใดแม่ พอได้กินแม่ อายุเพิ่นจักปีพ่อโส
อัน
สิครบรอบจักปี
พระเยซูก็เลยครบร้อยห้าสิบเจ็ดบ่
ห้าสิบเจ็ด
อืม
FC ว่าขอเบอร์โทรหน่อยนะคะ
เออเขียนเบอร์โทร
เฮ็ดจังไดล่ะเบอร์โทรเบอร์ใดคะนี่
เบอร์โทรพ่อโสบ่ง้อเบอร์โทรอันใด
เอออยู่กลาง
เบอร์โทรบ่แม่
เอาน้ำกันเบอร์แม่ก็ได้เบอร์แม่ก็ได้
เปิดได้ที่สะดวกนะแม่
เบอร์ไม่แม่ก็ได้
เอา
รับซอยกัน
เบอร์ใหม่แม่อยู่
เออ
พ่อเพื่อนไม่ให้
โอ้เราไปเสี่ยงไว้ไสเนาะ
ฮะ
พ่อเพื่อนไม่ให้
อ๋อเพิ่นเพิ่นอยากพัก
อ๋อ
ใช่
เอาแค่อันเดียว
เอาแค่อันเดียวครับ
อ๋อเพิ่นรับสายบ่ไว้
เอาอันเดียวเนาะ
แสดงว่าเพิ่นเมื่อยรับสายเนาะ
ครับ
เอ้ยแม่อยู่ข้างหันเบอร์โทรพ่อโสเห็นบ่อยู่ในแผ่น
ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกมาเนี่ยป้า
เห็นบ่อยู่แผ่นใหญ่ๆน่ะ
โอ้ย
เห็นบ่มีบ่
ไม่มีครับ
อ๋อบ่มีแผ่นป้ายแหม
แล้วก็อีกสอง
เออนั่นล่ะอยู่แผ่นป้ายนั่นล่ะนั่นล่ะเบอร์โทรพ่อโส
เอาแม่เอา
ศูนย์หกสี่
เอายกรถแม่เอา
เออ เนี่ย
โทรเด้อเบอร์โทร
ของแท้
โอ้ยหมดระวังหมดแม่หมดหมดหมด
พ่อโสเด้อค่ะเด้ อ
หมดหมดหมด
เบอร์นี้ค่ะเบอร์นี้
ใส่
เบอร์ใด เนาะ
ศูนย์หกสี่
โอ้ยมีแต่หมดแดงก็ว่าให้ถือเงือดไหล
เอาแม่เดี๋ยว
เดี๋ยวแม่แม่ยกยกก่อนแม่
ท่องเอาท่องเอา
เดี๋ยวแม่แคปหน้าจอไว้ก่อน
เอาว่างไว้ข้างแม่จ้า
เออ วางไว้แม่เอา
เอาว่างไว้
อ้าววางไว้หันละแม่
ฉันมีแต่หมดแดง
โอ้ย
เอา
เออ
เห็นแต่
เอาไปก่อนเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรศัพท์โอปอ
ไปก่อน
โอ้
บัดนี้
หมดแดงพ่อหมดแดงก่อน
แล้วเคาะ เออเคาะใส่โอปอรถแม่
เขียนใส่กระดาษ
เออ เอาได้
อันนี้เด้อบ่โทรบ่โท
อ่านดูแม่ตัวใดเลขหยังแน่ค่ะ
เอา
ศูนย์หกสี่สามสาม
ค่ะ
โอ้ยมาทางนี้มาพอก่อนแม่เขาอะไรครับ
แปดห้าหนึ่งสามเก้า
เอาเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งทีหลังเด้อพี่น้องหมดสิกัดอีแม่
อะไรได้ เบิ้งข้างหลัง
เอาออกซะก่อนหมดสิกัดแล้ว
เจ้านี่ก็ตัวหน่อยแต่เบื้อง
ให้เพิ่นอ่านเอา
หลังเบื้องเรื่องเบื้องหลัง
แม่ก็ได้ยินว่า FC เพิ่นไปจิบลอตเตอรี่แปดเก้าสี่นะเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งผลบ่แม่
แม่นเพิ่นได้รางวัลที่หนึ่งเอ้าเมื่อวานนี้เพิ่นก็
เพิ่นได้จักล้านก็
เมื่อวานเพิ่นก็ส่งมาให้หมื่นหนึ่งเงินสด
โอ
โอ้
เพิ่นเอามาส่งให้ฮอดบ้านกักเลย
้
ขอแสดงความดีใจด้วยเนาะ
อืม
หมื่นหนึ่งเพิ่นให้มาหมื่นหนึ่งว่านเพิ่นมานับให้อยู่นี่ล่ะ
แม่เนาะ
อืม
ก็พอดีได้ไปซื้อเสื้อ
อัน อิหยังเนาะชื่อเลาเนาะลืมแต่ชื่อเลาบอกชื่อเลาอยู่ดีชื่อเฟซชื่ออันนี้แล้วเลาก็บอกอยู่หั้นจำบ่ได้ต้องถามเจ๊เนียง
อืม เพิ่นถือจักใบแม่
เพิ่นมาสามแม่ลูกเพิ่นเมื่อวานเพิ่นมา
เพิ่นถือจักใบจ้ะ
ค่ะ
อันเพิ่นถืออยู่เกาหลีพู้นเดะอยู่นอกพู้นเดะอยู่ประเทศนอกพู้นเดะ
โอ้ จ้า
จักสิเพิ่นสิถูกน้อยถูกหลายเพิ่นก็บ่บอกเราดอก
ค่ะ
แต่ว่าเพิ่นหั้นส่งมาให้หมื่นหนึ่ง
เอาที่ว่าสามสิบล้านนะแม่
หาสิบล้านนั่นเท่าใดมีนำพ่อโสน่ะว่าส่งมาสองพันก็ว่าจั่งซี้ล่ะ
เจ้าหนึ่ง
โอ้ก็สิส่งหน่อยค่ะ
แม่นอยู่
สามสิบล้าน
คือบ่ส่งให้คือแท้ก็ยังว่า
สามสิบล้านนี่ส่งสองพันแม่นบ่ล่ะแม่
แม่นส่งให้หน่อยคือคักน่าจะจักหมื่นแหน่
ส่งไม่ซื้อเสือก่อนซื้อๆดอก
เนาะ
โอ้แม่นเพิ่นเอามาให้
เออ
แม่เพิ่นสิเอามา
ซื้อเสื้อ
เออ
เออ
เองมาให้ซื้อเสือซื้อ
สิบ่อาจสิแม่นนั่นล่ะผู้เพิ่นสิส่งให้
เพิ่นสิเดินทางมาเอง
เพิ่นถือรางวัลที่หนึ่งติแม่สามสิบล้าน
ซื้อเสียนั่นล่ะ แม่นเพิ่นถูกรางวัลที่หนึ่งผู้เพิ่นอยู่ไกลไกลอยู่นอกอยู่ไสเพิ่นจั่งค่อยถูกหลาย
โอ้
โอ้สิแม่น
โอ
สงสัย
ทีมทีมงานหมู่
แม่น
้
เพิ่นสิเอา
แม่รัด
อ๋อบ่แม่นลาที่เอามามอบให้มื้อนึงน่ะ
อัน
อ่าทีมงานหมู่
อื
นั่นล่ะ
แม่รัดหมู่บ้านนี่
ม
เพิ่นให้มาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวบ่
แม่นบ่แม่
แม่น
ฮือแม่
สามคนแม่ลูกเด้
จ้า จ้าจ้าแม่นแม่น
เออเออ
เออ นั่นล่ะ
เพิ่นถือน้ำหลาย
รัดมานี่ chanel เฮฮา
เออ นั่นล่ะแนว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 นั่นล่ะ
แสดงว่าบ่รู้
หมู่บ้านเอาเมียก่อน
บ่อีแม่เรารู้อยู่แล้วลืมซื่อๆ
แม่นเลาลืม
เด้
เพราะว่าก็เคยมา
ข้อยลืมชื่อเลาบอกอยู่
มันหลายคนเนาะแม่เนาะ
เพิ่นมาสามคนเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
FC เพิ่นได้โชคได้มาเพิ่นก็เลยฝากทางทีมงานมาให้แม่เนาะก็ขอ
จ้า แม่น
เสียงคอยว่าสั่น
แสดงความดีใจ
ดีใจน้ำพี่น้องเด้
เอาแม่ฝันจังไดก็เว้าแห้งแม่ว่าสั่นแอดมินบ่มีเงินซื้อไม้แม่พี่น้อง
อ ย่ำฝันเนี่ย
ก็จะว่าซื้อไม้ในแอดมินนะคะ
คือกันนี่
ฝันว่าผีมาบอกคือเก่าล่ะ
เอาดังๆแม่
เพิ่นมาเขียนเลขให้เขียนเลขให้สามสามหกสองตัวก็สามหกหกสามแล้วเราก็มาฝากซื้ออีกสามสิบหกบาท
ค่ะ
สามสามหก
แม่น
ฝันเนาะค่ะเนาะ
โอ้ยเอาหมดแดงมาปล่อย ใส่น้ำหมูน้ำหมู
เอาบ่มาอีหลีบ่บัดนี้
เอาลงซะแม่น้อย
เป็น
มันหมดแดงชิต่อยอันนั้นแล้ว
มันคงเพลงมันใส่ตัว
เอามามามา
เอาหมูเพิ่นก่อนแล้วมาที่หลัง
ตัวใดแม่โทรเบิ่งไม่ดูนั่นน่ะตัวใด
โทษเด้อ
แม่นบ่นี่
มาที่หลังมาที่หลังโทษเด้อครับ
ใหญ่ ที่ดีกว่า
กันพลาด
เอาเถอะเด้อ
ง่อยมาฮอดปุ๊บคือได้เลยมาฮอด
โอ้ย
บาดนี้
บ่ต้องรอ
เมืดตึ๊บเลยผู้ขาว่าดิโซ่หยังนอนนั่นน่ะ
ว่าบ่รู้ว่าเลขได้มาแต่ไส
บ่รู้ว่า หยังพูดนั่นน่ะ
ที่มาที่ไปมาจากไหน
เออมาจากไสเนาะบัดนี้มาที่หลัง
เอา
มาจังได๋ล่ะแม่กายคือปุ๊บมาฮอดพี่น้อง
อันนิ่งๆแน่แม่ไก่
ก่อนก็ได้
เอาลงสักก่อนเด้อ
อืมเดี๋ยวให้ให้หมู่เพิ่นไปก่อนเฮาถ้าคุยที่หลังบัด
ที่แรกว่าสิบ่บอกไผว่าติแม่
เออสิโทรบอกอยู่ดอกก็เลยฝากไปทางอื่น
เอออันอันนี้ก็บ่
อันนี้โทรไปแล้วก็ย่านมาสวยอีกคือตาเก่าก็เลยบ่โทร
เพราะว่าแม่ก็ฝาก
ย่านเปียงแบด
ปล่อยก่อนดังก่อนเด้อเนาะ
แต่นี่ก็ซาไปเบิดขึ้นจนแจ้งอยู่
บ่
โทรยากไรก็เศร้าโทรบ่ต้องโทรดอกเท่า
โอ้ยกับผมรีบมาเลยเด้อได้
มานั่ง
เบอร์โทรศัพท์แม่เนี่ย
เบิกทราบว่ามามานั่งถ่าสองชั่วโมงแล้ว
เออมานั่งถ่าจังว่าสองชั่วโมงน่ะลักหนีจากเนาะ
มาไม่ทันเนาะว่าจะพาไปซื้อเสื้อ
อืม
แม่ไปก่อนเลย
เลยไปก่อน
แม่ใจร้อนเนาะ
โอ้ไปซื้อไปซื้อเสือมาแล้วบ่แม่กาย
ไปซื้อมาแล้วเสียเห็นมันก็ไล่ข้างมา
โอ้
ไหนแม่อันเพื่อให้เบิ้งได้แม่
เออเบิ่ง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 
เอา
มันจะไล่สวยๆถือใจเล่าอยู่แล้วยิ้มเปื่อยๆหมดแล้ว
ถึกใจเล่าถึกใจแม่บ่ไล่นี่
คนน่ะมันจะไล่สวย
เรารู้เด้แม่เรา
ๆเราคนผู้ใหญ่เราคนผู้น้อยเด้
คนผู้ใหญ่บ่แม่
เนี่ยเราผู้ใหญ่เรา
คุณโอปอบ่อันนี้ฮะ
เอามาอยู่นี่มันสัญญาณคือหลุดปัดหลุดปัดเนาะบาด
ซื้อ เผื่อโอปอไม่หนีตัวเบ้อเลอเลย
สวยเอาปอนุ่งก็ได้บ่ให้นุ่งดอก
เดี๋ยวพี่น้องถอยออกมาพี่ถอยออกมาพี่
แม่เอาลงจักหน่อยบ่เห็นหน้าแม่นั่นละอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่
หนึ่งสองสาม
แม่เอาเสียไว้ก่อนอันเราเราความฝันสู้
เพราะว่ามาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตไปใกล้ๆโอปอไปครับ
หมดหมด
มดกัดบ่
เอามาปล่อยใช่อยู่ตัว
ยัง
มาคงเพลงเอามาน้ำป้ายเด้
โอเค
นี่เอาตั้ง
ก่อน
นี่นี่
โอ้นี่บ่
จ้า
แล้วคนบอกว่าเราเป็นบ้าอิหยังมาให้แต่เรียกคนแท้พะนะอ้าว
มันเป็นความฝันแม่เว้า
น้ำผีบ้า
แม่ฝันว่าจังไดก่อนครับแม่
มันเป็นน้ำฝันว่าพ่อใหญ่เรามาเขียนเลขให้เรามาเขียนเลขสามสามสามหกให้แล้วก็เราเราได้มาฝากซื้อเลขอีกสามสิบหกบาท
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
แมนอันเมื่อคืนนี้
ครับ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่เท่านั้นบ่ครับแม่
แมนเราเลยมาฝากซื้อสามสิบหกบาทก็เลยเอาเอาน้ำเหล้ามาซื้อให้เหล้าน้ำโอ้ยนายคนเอาหมดแดงมาปล่อยกัดใส่ข้อคนบาทที่เงือกไหล
แล้วหนูมาปล่อยใส่ล่ะคุณแม่
นั่นแหละอยุป้ายหั่นน่ะ
สามสิบหกบาท
แม่น
ฝากซื้อพร้อม
ฝากซื้อเลขนำของเฮาบ่มีหรอกเขามีแค่36บาทนี่ล่ะว่าซั่น
ค่ะ
ครับ
เอามาซื้อให้ข่อยนำแน่ว่าซั่นก็เลยกลับมามาซื้อให้เรานำ
อันนี้เป็นความฝันบ่ครับ
แม่นความฝัน
แล้วมาแบบใดบัดนี้
เราก็มาเราก็มาเรามาเราบ่ได้ใส่เสียเด้
โอ้เราถาใส่เสียนี่บ่
เสียเราก็บ่ได้ใส่แต่เราเสียเราบ่ใส่เราขาวคุณลุน
ครับ
เพิ่นน่ะมดแดงใส่คน
ภูเขาคุณลุง
บาทนี้แม่มากบ่ครับตัวนี้
ติ
เอาเพิ่นมาก็คักก็มักอันก็มักกะโตเราบอกนั่นล่ะ336นี่ล่ะกับ
336
กับอัน6336นี่ล่ะ
ครับ
เรามาเล่นให้ซื้อแล้วนี่บอกว่าให้ซื้อให้เรานำเนาะ36บาทเนาะเรามาฝากซื้อ36บาท
โอ้ตัวเราฝากนะ
แม่นตัวเราฝากให้มีเงินอยู่36บาทแม่มาฝากไปซื้อให้36บาทที่ได้ความฝันน่ะ
จ้า
นั่นแหละก็เลยไปซื้อให้เราก็เลยไปซื้อมาให้เราแล้วนี่
โอ้ไปซื้อเสือมาให้แล้ว
แม่น
เราบ่ใจเสือเราสิมาใจตัวใหม่
แม่นเราจะมาใส่ตัวใหม่มาขึ้นเรามาเราปลาตัวคนลุน
โอ้ปลาตัวมา
ครับ
แม่น
โอ้แสดงว่าเราล่อค่อยเสือติแม่
เสือก็ได้แล้วแม่
เราเอาเสีย
ก็เพราะว่าเราเว้าเนาะเรามาบอกกัน
แม่นเรามาย้อนอีกเราก็อยากได้คือว่าของเรามักเนาะ
บอกถือเราขึ้นหน้าใดแท้เพิ่นก็สิพ่วง
เอาอันนี้ครับ
แต่ว่า
คุณสังวานโพผางนะครับเพิ่นฝากเงินมาสามร้อยบาทมาซื้อเสียนี่ครับ
บ่ท่านอยากได้เอาบ่ท่านอยากเอาไปเฮ็ดให้เราดอก เพราะว่าเราคันได้เราญาติเราไป
อืม
แม่ก็
เนาะ
ย่านเพิ่นบ่มาบอกบ่ครับแม่
แม่นเนี่ยเราบ่มาขึ้นมาหาเฮาอีกเนาะญาติเราว่าให้
ก็สั้นเอาสั้นให้โอปอไปใส่
กระเทิงบ่ท่านอยากกระเทิงบ่ท่านอยากเอาไป
ครับ
เอาไว้สักก่อนซื้อมาแล้วก็สิเอาไว้สักก่อนบ่ท่านเอาไปนั่นเล่าดอก หลังจากหลังเลขออกแล้วพุ่นล่ะจังเอาให้เล่า
ครับ
เนาะแม่นบ่วางชีเนาะเฮาเนาะ
ก็แล้วแต่แม่ แต่ว่าเราเราคือมาถาม
เราก็ถามก็สร้างเล่า
แม่
บ่
ให้ตัวหนึ่งก่อนไม่ได้ผมแม่
ก็แค่บอกเล่าแล้วบ่
มันคือว่าวันที่แปดสิไปสบาย
แต่ว่าสิไปถวายวันที่แปด
โอ้วันที่แปดจัง
แต่ว่าเอฟซี
ไป
เพิ่นว่าบ่ท่านอยากให้เพิ่นว่าคันไปแล้วญาติเราบ่ขึ้นมาหาเฮา
เราก็บอกเราได้แม่สามตัว
ความหมาย แต่ว่าเราก็บอกแล้วก็ว่า
บ่ถ้าบ่แก่ย่านเด็กบ่เข้าซั่นเด้
แม่
เราต้องแก่ก่อนนี่แม่แม่
เพิ่นมาท่วงเราได้เมื่อคืน
เพิ่นมาท่วงแม่
แม่เพิ่นสิบ่หายเฮาบ่แม่
เนาะวันที่แปดเนาะ
เพิ่นสิบ่หายเฮาบ่
แม่ ยกให้เพิ่นเบิ่งว่านี่ครับตัวนี้บ่ครับ
ยก ให้เพิ่นเด้อจ้าผู้ใดว่าท่านเลย
เดี๋ยวเด้อแม่
นิ่งเลยแม่
เอานิ่งๆเด้อครับมาที่หลังหมู่
พี่น้องคะดูอีกรอบหนึงนะคะ ย้ำตัวเลขนะคะ ของแม่กาย
เห็นบ่เดี๋ยวเห็นบ่เห็นบ่ดิแจ้งบ่
บ่เห็นนะครับทั้งขาเห็นแต่ขา
เดี๋ยวท่านหลังจะฝาก
หมุนเอาครับใจเย็นครับ
หมุนไปทีละน้อยนะใจเย็นๆเด้อพี่น้องเด้อ
กล้องแคปด่วนเลย
ตัวนี้แม่นบ่ครับแม่ตัวตัวเพิ่นมาบอกตัวนี้บ่ครับ
แม่นแม่นโอ้โหเอาไปแจ้เย็นมันสิบ่ดังละพ่อเอ้ย
ถ้าพี่เห็นได้ไหม สามสามหก
จ้ะเห็นบ่
เอาไหมครับแม่สามสามหกสามสามเก้าบอกแม่
แม่น
เอาแคปหน้าจอไว้ครับ อันนั้นผีผู้เข้าบอกแม่
แม่นผู้เก่านั่นล่ะ แต่ว่าเรามาเราบ่ได้ใส่เสียดอกเรามาคนรุนเรามาปลาโตมา
ไม่การเอาลงสักก่อน
เราอยาก
เอาลงสักก่อน
เราเราเราอยาก
เขาแน่นอนเนาะแม่เนาะ
ได้ตลอดเนาะ
แม่นเขาแน่นอน
มัน มันใจจักเปอร์เซ็นต์ก็แม่
ก็พูดเขานี่เขาตลอดเราจะให้เขาตลอด
พันเปอร์เซ็นต์บุติโอ้
มันบ่สามโตกับสองโตนะแม่
เขาบ่ถามเขาเราบอก FC เพิ่นว่าให้ซื้อเพิ่นซื้อกลางบนน้ำเลยสองตัวน่ะ
ย้ำอีกนะแม่ตัวใดครับ
แม่ สาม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 หกก็หกสามสามหกล่างบน
ค่ะ
มันเพิ่นได้ลงล่างลงบนน้ำ
จักเปอร์เซ็นต์แม่จักเปอร์เซ็นต์
โอ้ยคุณเปอร์เซ็นต์มันก็พันเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ดอกเต็มร้อยอยู่ดอกเต็มพันอยู่
บ่ได้ยินครับ
ว่าเขาแน่นอนว่า
บ่ได้ยินถามมาตั้งพี่ตัวใดก็ครับ
คิดว่าเขาแน่นอน
แม่นเขาแน่นอนอยู่
เต็มพันเปอร์เซ็นต์เขาแน่นอน
บ่เขาเราบ่สิฝากซื้อ
แมน
คุณพ่อฝากซื้อเลยบอกแม่
แม่นเรามาฝากซื้อแหม
อืม
เข้าแน่นอนเนาะ
สามสิบหกบาทเนาะ
ค่ะ
ก็เลยเอาน้ำเหล้าไปซื้อให้เรา
ซื้อตัวใด
เราก็ถือว่ามาย่ำให้อยู่บ่นี่
ซ้ำเพิ่นย้ำดิเนาะแม่เนาะ
ซ้ำเราย่ำนี่บ่ฮอดก็เราก็ยังมาย่ำให้เฮา
แม่นจ้ะ
อืมเรายังมาย่ำให้
เอาเงินมาให้แม่36บาทไปซื้อให้แน่
แม่นเอาไปซื้อให้น้ำแม่มีแค่นี้ล่ะ36บาท
ยังว่าเพิ่นย้ำแม่นบ่แม่
แม่นเราย่ำให้แล้วนี่อืมเราเราย่ำให้แล้ว คิดว่าเขาแล้ว
ค่ะ
เขาแล้ว
เยอะหันได้ของเจ้าก็ได้เราไปโหลดจึงมาตัดเอา
พ่อใหญ่มาย้ำให้แล้วนะแม่นะ
เรามาย่ำให้แล้ว
ย้ำนะคะท่านผู้ชมพันเปอร์เซ็นต์แม่บอกว่าพันเปอร์เซ็นต์นะคะ
เข้าไหมแม่วันนี้เข้าไหมโอ้เลขไทยโชว์แม่
แม่กายมันใจแห้งนะคะงวันนี้ให้พี่น้อง ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะคะ มันใจหนึ่งพันเปอร์เซ็นต์
ไปที่ไทยเอาดูเทคบุตร
เรียกไทยทางพี่เรียกไทยเรียกเล่าวทางนี้
โอ้เล็กล่าบ่หันแม่
เล่าวทางนี้
โอ้คือเลยตัวไข่กับตัว
นี่ยังก็
ไทยกับเล่าวคนละคนละหลาย
คนละฟังบ่แม่
อ๋อเขียนหมด
บ่เขียนเขียนภาษา
เป็นภาษา
เอออาราบิกอาราบิก
เอาไม่เอาเอาแม่เอามาชนกัน
เอาชนกันค่ะ
เออ
แม่เฮ็ดคือไว้อันนี้ลาวนี่ไทยคนละฟังมาซั่นเด้
เล่าวหนึ่งไทยคนละ
บ่แม่นมื้อแลงนี่บ่
เล่าว
ปริศนา
เอาตามนี่นะครับ
จะเอาตามนี้เด้อค่ะเด้อ
มาตั้งพี่แม่บ่เห็น
คือหัวละ อ่ะสุกๆมันมันๆสุขุสุขคนนะคะ เป็นตัวเลขของแม่กายนะคะ ใครที่เห็นในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ เสี่ยงโชคตำราวด้วยนะคะ เสี่ยงโชคตำราวด้วยเผื่อมีโชคแตกสามตัวเหมือนงวดที่แล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่ะเฮงๆปังๆรวยๆนะคะ ก็ขอบคุณ FC นะคะ ที่ได้ร่วมทำบุญมากับแม่กายนะคะ ได้รับเงินเรียบร้อยแล้วแม่นบ่แม่
จ้า
เหลือแต่ผู้ถือสามสิบล้านแม่นบ่
แม่น
ค่ะ
แต่ผู้สามสิบล้านมาชั้นเลยนอดสน
โอ้
กำลังเคลียร์อยู่แม่
มัน
เพิ่นนับเงินบ่ทันแล้ว
เพิ่นเพิ่นตกขุมเงินขึ้นว่าไหนได้บ่
เพิ่นเพิ่นตกใจเพิ่นกำลังตั้งสติอยู่แม่
เป็นซัน
อ่าเพิ่นสั่น
มันสั่นเลยใจเย็นแม่ใจเย็น
จังจังใดก็ดีใจน้ำผู้ถือหลายนะคะแล้วก็ผู้ถือน้อยก็ดีใจน้ำเด้อพี่น้องเด้อ
ลบได้ว่าละขันเย็นหรอ
จะได้ก็ฝากกดติดตามไว้เด้อพี่น้อง
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ